ไม่มีใช่ไหม
นะพี่ไปนะคะ
ไปโอเค
ฮะ
ใช่นะ
เนาะ ไปเอาเลยไหมยังเนาะไปค่ะ
โอ้ย
อ่ะ นะ อ๋อ โอเคไปอ่ะไปก่อน
ไป วันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มางาน
ผมขอปฏิเสธครับอ่ะไม่ใช่ยัง
เอายัง
อะไร
ก็
อะไรนะ
ไม่เล่นมุกเล่นมุก
เล่นหมดยัง
ครับ
เอาวันนี้มางานวสันต์
วสันต์เดไวต้านะครับผมก็เป็นวันแรกที่เปิดตัวของวิตามินของวสันต์นะครับ
ที่ไวต้าครับ ใช่ อ่
เป็นไง
เขาเต้นเขา
า
แรงแรง
เต้นเขาเต้นเขาเต้น
นี่มาสคอตกิน
มาแรง
เออ
วิตามินก่อนขึ้น
ดีดเลย
เออเรา
โอ้ดีดแรงเลย
โดบเต็มที่
ดีดสู้ได้ไหม
วันนี้
โอ้ยอยู่บนเวทีแล้วคือดีดไม่ไหวแล้วล่ะครับ
อ่ะ ใช่
<laughs> ก็คือวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการเปิดตัววิตามินของวสันต์เดไวต้านะครับ
เป็นยังไงบ้างกับตัวนี้
ครับผม
ก็ขอบคุณมากที่เลือกเอิร์ธมิกมาเป็นตัวเปิด
<laughs> แล้วก็ดีใจจริงๆที่แบบว่าได้มาร่วมงานกับวสันต์แล้วก็แบบว่าอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักวสันต์เดไวต้าซึ่งเป็นเหมือนแบบวิตามินรวมหลายๆเม็ดที่แบบว่าสามารถกินได้แล้วก็พกพาสะดวกครับผม
<laughs> ครับผม ครับผม ใช่ เขามีอายุจะเขาเรียกว่าอะไรอายุที่แบบว่า
จะเป็นเหมือนแพ็กเกจว่าแบบคนอายุ 30กับคน40ซึ่ง 30 เนี้ยผู้ชายกับผู้หญิงก็จะแยกกันว่าแบบแต่ละคนจะมีความเหมือนเป็น
เออ ใช่
minimum base ความต้องการของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เออ
ความต้องการของแต่ละวัยช่วงนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ ซึ่งคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกินของผู้หญิงได้ผู้หญิงก็สามารถกินของผู้ชายได้เหมือนกันครับผม่
อ่า ใช
ก็ใครที่มีร่างกายที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยอยากต้องการวิตามินเสริมอะไรเงี้ยก็สามารถทานได้เลยนะครับของเด
อืมอืมอืม ใช่ วสันต์เดไว
ของวสันต์เดไวต้าครับ
มันเหมาะกับเราด้วยเนาะสองคนที่แบบไม่พัก
ใช่
ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน
ต่อไป 30
ไม่ค่อยมีผมโดนรอประจำในช่วงเนี้ยว่า30
สามสิบ
up แล้ว
เพลงพูดเองนะเมื่อกี้นี้
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอด่าตัวเองก่อน
ไม่ <laughs> เขาไม่ได้ด่าเป็นแฝกคน
เพราะว่าแบบ เออมาให้ล้อแบบว่า 30แล้วหรอใช่ 30แล้ว
อ่า เออเออ เออ
เออเขาว่าก็แซวแซวเพราะว่าเขาคนน่ะชอบกลัวกันว่าขึ้นต้นเลขสามอะ
สาม
เออ
ปัญหาเหล่านู้นเหล่านี้จะมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าก็มาจริง
อ่า
ก็ไม่ปฏิเสธ
ของพี่เอิร์ธมีปัญหาอะไรบ้าง
นอนไม่หลับนอนไม่หลับแล้วก็ป่วยง่ายหลังๆเนี่ยป่วยง่ายซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายผมเองที่แบบนอนน้อยพอนอนน้อยปุ๊บก็
อ่า อืม
ป่วยง่าย
อืม
แล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยแล้ว ผมก็งงก็โดนด่าประจำโดนว่าประจำว่าแล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยเนี่ยแล้วจะเลี้ยงแมวหกตัวเพื่ออะไร
เลี้ยงแมว เออ
ใจมันรักอะคุณ
เออ
เออใจมันรัก
ยอมป่วย
ยอมป่วย
โอ
เออ
แต่ก็ยังมีตัวช่วยไงนี่
เค
อ่า
ไง
เออ
หลังจากนี้ก็จะไม่ป่วยแล้ว
วสันต์เดไวต้าไม่ป่วยแล้วก็ดีขึ้นครับดีขึ้นตามลำดับครับผมอามิกซิล
ไม่ป่วยละ
อีกล่ะ
ครับผมยังไงนะ
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ถึงแต่เราก็
อะไรนะ
ต้องเนาะ
คือจริงๆเราก็26แล้วนะเพราะว่ามันก็ใกล้มากแล้วก็แต่จริงๆแล้วผม
อ่า เออ
อีกสี่ตัวเอง4
รู้สึกว่า
ปีเองหนู
แปลกๆ <laughs> แปลกๆเลยแต่ว่าอะอย่างที่บอกผมว่าการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีมันเหมือนเป็นพื้นฐานของร่างกายเราเนาะเราก็ ยังจะ26เองเรายังทำอะไรได้เยอะอยู่เราก็ต้องดูแลมันให้อยู่ไปอีกนานหน่อยอะไรเงี้ยเออให้ร่างกายมันแก่ลงช้าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็ได้วิตามินที่ดีนั่นแหละครับ
ก็ให้ฝากแฟนๆดีกว่าแบบสนใจ
จ้ะ อืมผมว่าจริงๆแล้วว่าไม่ใช่ว่าแค่อายุ30 40นะการที่เราจะดูแลสุขภาพอะจริงๆเด็กเด็กๆเลยเขาก็ดูแลได้ไม่ว่าจะเป็นกินพวกแบบวิตามินหรือการที่แบบ
ก็เด็กๆก็
เออก็มีอยู่แล้ว
แนะนำให้กินอาหารครบห้าหมู่ก่อนแล้วก็กินพวกผลไม้เยอะๆอะไรเงี้ยจะช่วยได้แต่ถ้าเราขึ้นโตมาหน่อยเนี่ยอายุที่มากขึ้นขึ้นมาหน่อยก็สามารถกินวิตามินได้
ใช่ อืม ใช่
ทดแทนในสิ่งที่เราแบบขาดหายไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ครับผมและจริงๆมันสะดวกมากคุณถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยในซองนั้นน่ะในนั้นน่ะมันมีวิตามินรวมทั้งหมด5เม็ดอยู่แล้วซึ่งมันเพียงพอต่อความต้องการของเราในแต่ละช่วงอายุผมว่าเออแล้วก็กินอย่างนี้ดิไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราไปแกะทีละอันอะไรอย่างนี้มันก็จะยากหน่อย
เออ ใช่ สะดวกสบายพกพาง่ายประหยัดเวลาไม่เปลืองแรงก็ต้องวสันต์เดไวต้าเลยครับ
ใช่ ใช่ อืม
อ่าคราวที่แล้วเราเจอเอิร์ธคนเดียวเนาะไม่ได้ออกงานคู่กันนานเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อใช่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 กับ หวีก็
ไม่ออกแล้วนะไม่
ไม่ได้ออกงาน
เอาไม่ได้ออกงาน
งานคู่กันมานานเท่าไหร่แล้ว สักพักเนาะ
ช่วงนั้น เมษาปะเมษาปะ
LOL ไม่ได้เจอตั้งแต่ LOL ใช่ไหมครับ
เอาเอาพฤษภา
ใช่ LOL เพราะว่า LOL คือก็เจอกันเอิร์ธเบสแล้วก็
อ่าโอเคหลายหลายคน
บูมวันใช่แต่ถ้าแบบมาเจอแบบอีเวนต์แบบที่มาสองคนนะอันนี้คืองานแรกปะ
เมษา
ใช่งานแรกอืมงานแรก
อ๋อ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนาน
เพิ่งเจอเมื่อคืน
ไม่
อะไรนะ
<laughs> เจอเมื่อคืน
ได้ออกงานไงไม่ได้ออก
<laughs> อะไร
ไม่ได้ออกงานไง
ไม่หมายความว่า ครับดีใจที่ได้เจอกันในงาน
ดีใจ
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
เอาแบบจริงใจจริงใจ
เอา ผมว่าจริงๆมันก็เป็นการที่เราได้ทำงานทุกครั้งมันก็เป็นสิ่งที่ดีแบบว่าก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเจอกันบ่อยอยู่แล้วแหละ
อ่ะงั้นขอย้อน
<laughs> ครับ
moment LOL หน่อยละกันได้ไหมขอย้อน
จ้ะ
moment LOL หน่อย
ฮะ
ครับผม
เป็นไงคะกับคอนเสิร์ต LOL
อ๋อ LOL
อ๋อ moment
ทั้งโชว์ทั้งอะไรอย่างงี้ร้องเพลง
จริงๆแล้วมันเป็นคนที่ผมว่ามันเหมือนเป็นการ reunion เด็กในค่ายแล้วแบบทำให้ทุกคนมีความสนิทกันมากขึ้นรู้ว่าเฮ้ยเออคนนี้เก่งอะไรคนนี้ทำอะไรแล้วแบบผมว่ามันทำให้เรามีความแบบความรักใคร่และกลมเกลียวกันมากขึ้นอ่ะซึ่งมันเป็นผมว่าเออมันอาจจะเป็นจุดหมายของ
เออ
LOL ก็ได้นะที่การที่เราทำให้เราได้เจอคนหลายๆคนอะไรเงี้ย
แล้วที่สำคัญผมเห็นว่า มันเป็นคอนเสิร์ตที่ รวมศักยภาพเด็กๆของทุกคนที่แบบเรา
อืมอืมอืม
ทำอะไรได้บ้างเด็กๆทำอะไรได้บ้างมาโชว์ใน
อืม
LOL
อืมอืม
ทำให้ทุกคนเห็นว่าเออเด็กคนเนี้ยทำได้นะ
อืมอืมอืม
เออนั่นเป็นสิ่งที่ดีทำให้แบบทุกคนเห็นว่าน้องเขาเก่งขนาดไหน
ไม่แล้วอย่างเอิร์ธกับมิกอะเอิร์ธรู้สึกว่าแบบตัวเองอะพัฒนาขึ้นในด้าน
อืมเอิร์ธมิก
พัฒนาขึ้นในตรงไหนบ้าง
<laughs>
เมลอนก็มา
อืม
แบบเมลอนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เมลอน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 เลยเออ
แต่แฟนๆคาดไม่ถึงไง
ผมว่ารอบนี้
จริงปะเขาคาดไม่ถึงจริงเหรอ
คาดไม่ถึงคาดจริงๆเหรอจริงๆเหรอ
ทำอะไรที่แบบ ที่มันใหม่
แต่ผมว่าจุดเด่นของพวกผมสองคนน่าจะเป็นการที่เราสองคนสามารถที่จะ entertain ได้แล้วก็ ผมว่ารอบนี้เราได้ทำอะไรใหม่เช่นการโหนปีนผ้า
แล้วก็เมลอนเนี่ยแหละเออ
เออ เมลอนเออผม
เล่นฮูลาฮูปบนเวทีอะใครจะไปทำเอาดี
เออ เอาจริงป่ะขอเล่าหน่อยตอนซ้อมนะควงฮุลาฮูปสะบัดเลยแต่ว่าเล่นจริงอ่ะ
ๆติดติด
ติด wireless โอ้โหหล่นทุกรอบเลยเต้นไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า
ติดไวเลสใช่
ซึ่งจริงๆแล้ว
อะไรนะ
ทำได้ดีกว่านั้นถูกไหม
ทำผมเล่นได้ทุกคนมัน
เออ
ปลาแลกตรงนี้นิดนึง
เออ
มันปลาแลกเออ
นะครับส่วนโหนผ้าก็เป็นสิ่งที่ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเอิร์ธมิกจะทำเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงจริงจริง
aerial เหรอ
แอเรียลการเล่นแอเรียล
aerial ก็ ตอนที่ซ้อมครั้งแรกตอนที่ได้รับบีฟมาว่าทำยังไงให้ดูโชว์เพลงเดิมแต่โชว์มันไม่น่าเบื่อแต่เอิร์ธมิกก็เลยเลือก
อืม
aerial มาว่าเอ้ยทำยังไงให้มันดูหวาดเสียวแล้วผาดโผนมากขึ้นให้เหมาะสมกับเอิร์ธมิกหน่อยก็เลยเลือก
อืม ใช่ เออ
aerial มาแล้วก็ไปฝึกก็ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะสูงไม่สูงเลยนะครับแล้วก็ไม่กลัวด้วยรู้สึกว่าอยากสูงกว่านี้อีกแต่
ไม่กลัวด้วย ใช่ใช่
พี่เขาบอกว่าถ้าสูงกว่านี้ติดเพดานแล้วนะคะ
เออ
ใช่ตอนแรกจะบอกพี่ว่าขอสูงกว่านี้ได้ไหมพี่เขาบอกว่าแล้วตรงนั้นมันเป็นจอพอดีถ้าเกิดเราเลยจอแล้วอ่ะคนมันจะไม่เห็นแล้วเออ
เออ ใช่ใช่ เออ
คราวหน้าต้องมา
แปลว่าเออถ้าคราวหน้าสูงกว่านี้ก็คือได้เราก็พร้อมเสมอ
ก็เลยได้แค่ พร้อมอยู่แล้วครับเพราะ
รอบหน้าคือกระโดดลงมาจากเครื่องบิน <laughs> ลงมาเลย
โหนสลิงเหรอ
โห
ลงมาจากเครื่องบินแล้วก็ landing ตรงนั้นแหละบนเวที
เราจะไปสุดที่ตรงไหน
ใช
อยาก่รู้ว่าเราสองคนจะไปสุดที่ตรงไหน
เออ
ไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน
ใช่ แล้วก็อยากอะไรให้อะไรแปลกใหม่กับแฟนคลับที่มาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครั้งหน้าเป็นอะไรดีคะ
ก็น่าจะกระโดดเครื่องบินแล้วกัน <laughs> ใช่ เออไม่รู้เหมือนกันเรารอดูอีกทีขอคิดก่อนขอกลับไปคิดการบ้านก่อน
เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อน ครับ
แล้วอย่างหลังจาก LL เราก็เหมือนได้มีความคิดที่จะไปเที่ยวคนเดียว
อ่ะ
อ๋อ
ทำไม
จริงๆไอ้คิดมาตั้งนานแล้วคือแบบเป็น
จุดเริ่มต้นแบบการไปเที่ยวคนเดียวของเราเลย
เออผมคิดไว้ตั้งแต่สมัยเด็กว่าแบบเรียนจบปุ๊บอยากจะลองไปทำอะไรด้วยตัวคนเดียวสักครั้งหนึ่งแล้วแบบ เออแต่อย่าเรียกว่าคนเดียวเลยถ้าแบบว่ามีคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะตั้งใจจะไปคนเดียวแล้วแต่
ไปเจอที่นู่นใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจจะเจอด้วยเพราะตอนแรกอะ คือฉันอะคุยกับพี่เป็นอะไรอะเป็นอะไรอะ
หรืออะไรเป็นอะไรอ่ะพี่ชาวหรืออะไร
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนัดไว้เขาไว้แล้ว
มาก็หมายถึงก็ตอนแรกไปญี่ปุ่นอะไปคน
มาถึงต
เออญี่ปุ่นไป
เดียวแล้วแต่ว่า
อนจองตั๋ว
คนเดียวญี่ปุ่นคนเดียว
พี่ตาเนี่ยคือเกาหลี
ใช่ไหมเออ
เออ
คุยไว้แล้วว่าแบบเออเดี๋ยว
เออ
จะไปแล้วไปเจอ
ไปแวะหาเออแค่นั้นแหละ
เป็นไงคะประสบการณ์เที่ยวคนเดียวครั้งแรกของเรา
โอ้โหเกือบตกเครื่องเกือบไม่ได้ไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ลงขึ้นรถไฟผิดอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ไปก็คือแบบพอมีคนอื่นแล้วเราแบบเราไปได้อะชิลมากแต่พอไปเองมันมีความโลกและความตระหนกในใจอะมันคือการเดินทางคนเดียวมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
เออ เรียกว่าเข็ดหรือว่าอยากไปอีก
อ๋อเข็ด
จริงเหรอก็ดู happy นะ
อยาก อยากหาประสบการณ์แล้วเนาะ
<laughs> ก็ happy แต่ว่าอุ้ยรอบหน้าเราหาเพื่อนดีกว่า
เออ
นะ
ที่มันระทึกสุด
อะไรนะ
ระทึกสุด
ระทึกก็คือเครื่องบินเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
เออคือเข้าไป
กลัวไม่ทันใช่ไหม
ไม่คืออย่างที่ เออใช่ผมไปผิด gate แล้วผมไปที่ gate นั้นแล้วเขาอ่ะพี่เขาเพิ่งรถเข็นปิดกั้นว่าแบบเออเครื่องออกแล้วไอ้เราก็ เอ๊ะดูไปมันก็ยังไม่ถึงเวลาแล้วก็แบบแต่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเราไปผิดจริงๆวะแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิหรือว่าเขาไปกันหมดแล้วแล้วเราดูผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมั่นใจมากว่ามันคือ gate นี้แหละโทรหา call center เลยพี่กระเป๋าผมไปแล้วแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยเขาก็บอกผมว่าน้องเดี๋ยวน้องต้องออกไปจากตมนะน้องก็ไปซื้อตั๋วใหม่แล้วเออถ้าเกิดว่ามันออกไปแล้วไงมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
หรอ อ่าก็เลยแบบเหมือนเริ่มใหม่
แล้วก็แบบ แล้วผมต้องทำยังไงบ้างนะ
เออเออ
แล้วก็แบบว่าก็ไปถึงตมแล้วตมก็บอกว่าถ้าเกิดจะออกนะครับมันจะต้องมีมาตรการก็คือแบบสายการบินพาออกแล้วก็เอ้ายังไงล่ะเนี่ยแล้วแต่ว่าโชคดีที่แบบว่าเอ๊ะสายโทรไปหาสายการบินอีกรอบนึงแล้วเขาก็บอกว่าเตืดเตืดเออแต่เครื่องยังไม่ออกนะคะแล้วก็
เอาละเรื่องใหญ่ละ รู้ตัวรู้ตัว เอ๊ะ
เครื่องยัง
ผิดเกต
ผิด gate
เออ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อืม อย่า
ควรถามก่อนควรถามก่อน
อย่ามั่นใจเยอะ
เออ
เอออย่ามั่นใจเยอะว่าไป gate ถูกทั้งนั้นที่ปกติผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขึ้นเครื่องบินเพราะแบบเวลาเราไปบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราพยายามเช็คตลอดแต่รอบนั้นมั้งผมรู้ว่ามันเป็นความโลภความอะไรเพราะเราชิลมากเพราะว่าอ่ะ
เออ
ผมไปถึงตั้งแต่ตี 5เลยผมบิน7:45อย่างเงี้ยเออคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเออมันเลย
แบบเดินมั่นๆเลยใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆอ่ะตอนไปขึ้นเครื่องก็ไม่ได้ late อะไรนะคือมันเป็นเวลาปกติเลยอะไรเงี้ยแต่เราตระหนกไง
เออ
เพราะว่าเห็นว่า gate ปิด นั่นแหละแต่ผ่านมาแล้วครับ
เออล่ะคะ
อ๋อ
เข้าใจใช่ปะคือเวลาไม่ใช่ไม่ใช่เกียวยังไม่เปิด
อ๋อเขายังไม่เปิด เขายังไม่
มันไม่ใช่อันนี้
เขาไปผิดที่มันอยู่ข้างๆกัน
อ๋อไม่ใช่อันนี้อ๋อ
มันไม่ใช่ของเรา
แต่อันนึงกับมันปิดพอดีจริงๆมันแบบแลนมันออกไปแล้ว
เออ เออ
เออแต่แล้ว
เออเคยไปไหมคะ
คนเดียวเหรอเคยครับเคยแต่แบบไปสั้นๆแค่ประเทศเดียวอะไรเงี้ย
คนเดียว เออ
อ่า
แต่มีเขาบินไปข้ามประเทศเอออย่าง
อยาก advance
advance หน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็
อืม
ตรวจทานแบบละเอียด
อันนี้บัฟหรือว่าอะไรอ๋ออันนี้บัฟอันนี้บัฟ
บัฟเลย
เออ
ไม่มีปัญหาอะไรของผมก็โอเคสนุกดีครับ
แต่ก็สนุก
สนุกดีฮะ
แต่ก็มันเหงาๆนั่นแหละอย่างที่มิกบอกว่าครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้ก็มีเพื่อนไปดี
ไปด้วยกันเออ
ใช
ไปด้ว่ยกันไงก็ชวนกันไป
เออด้วยกันไปด้วยกันใช่
มีของฝาก
ตอนแรกว่าจะไปกับมิก
เออตอนแรกเขาจะไปด้วยแต่เขาติดงานพอดีก็เลยไม่ได้ไปด้วยกัน
เออ ใช่ครับผมก็แบบเออเดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกันนะมิกซิล
อืม
มีของฝากมีอะไรด้วย
งั้นขอสามคำทริปบินเดี่ยว
อะไรนะ
สามคำสำหรับทริปบินเดี่ยวครั้งนี้คืออะไร
ไปพักก่อน <laughs> ไปทำแล้ว
โอเค
ไปพักไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอานะ
ไม่ใช่ไปพักผ่อนนะเรา
ไปพัก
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 ก่อน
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 ไปพักก่อนแล้วรอบหน้าหาเพื่อนละกันอืมฮะ
เออ ได้
ของฝากเมื่อกี้แอบบอกว่ามีของ
อ๋อของฝาก
ออกของฝาก
ก็ของฝากก็เป็นที่เขาอยากได้นั่นแหละเขาชอบแอเรียลมากชอบแบบตัวเจ้าหญิงแอเรียลเนี่ยเขาบอกว่ามีก็เอามาให้หน่อยแล้วผมก็เดินหาทั่วเลยนะ
เออ เออ เออ
ทุก shop เลยแต่ว่า มันไม่มีไงมันแบบ out of stock ไปแล้วอะแล้วแบบผมก็ไม่รู้ทำไงแล้วมันมีอันนี้ชิ้นเดียวก็คือมันเป็นแบบเซตของเจ้าหญิงดิสนีย์ที่มีครบ12ตัว
หยุดพูดแล้ว
โอเค แล้วเขาอยากได้แอเรียลมาก
บอกนะ อย่าเอา
แล้วผมอะก็อยากซื้อให้เขาจริงๆผมก็เลยอ่ะ ซื้อเป็นเซตไปเลยละกัน
หยุดพูดแล้ว
ซื้อเป็นเซตเพื่อแบบ เนี่ยเขาลุ้นไงเขาก็ได้แอเรียลแน่นอนผมมั่นใจ
เออ
ไม่
กู
ทำไมอ่ะ
น่ารักออก
แล้ว แล้ว
อย่าร้องไห้ <laughs> มันหัวเราจะร้องไห้เลย
เงียบๆได้ไหมเล่า
โอเคโอเคโอเค
ถูกใจไหม
คือ
มันน่ารักออก
แอเรียล
อะไรนะ
แอเรียลถูกใจไหม
ถูกใจครับแต่ไม่คิดว่าเขาจะเอา
เอามาทั้งกล่อง
All Princess ใช่ผมอะแค่ต้องการแค่กล่องเดียวก็พอเพราะว่ามันเปลืองตังค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ผมไม่สามารถเลือกได้ไงว่าอันนี้
เดี๋ยวมันไม่ใช่
เออ
นะมันคือแอเรียลเพราะว่ามันเป็นกล่อง
ใช่ไหม
เออ
สุ่มไงผมก็ต้องซื้อแบบเป็นเซตมาให้เขา
เออ
เรียกว่าตุ๊กตาการ์ตูนก็ได้
เลย
<laughs> ตุ๊กตาการ์ตูน
เอาตุ๊กตาการ์ตูนตุ๊กตาการ์ตูนโอเคโอเค
อะไรน่ารักก็ขอบคุณมิกซิลที่ตอนแรกเขาว่าผมมาฝากเขาซื้อก็แบบเออเดี๋ยวจะให้เงินเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีราคาสูงแต่
อ่าโอเค
ทำไม
พอแบบถามไปถามมา เถียงกันไปเถียงกันมาไม่ต้องเอาละกันมิกเงินอ่ะ
เออ
เขาก็ยังไม่ทวงเลยก็ไม่
อยากได้ไหม
โห
อะไร
อยากได้
คนที่ต้องพูดประโยคนั้นน่ะ
อยากได้ปะ
คนที่พูดอ่ะคือฉัน
เหมือนอยากได้เลย
คือผมมาสะสมแค่ตุ๊กตา
เออ
เออ
แค่ตัวเดียวคือแอเรียลก็คือตัวนี้นี่แหละ
เออ
อืม
ซึ่ง
จะบอกว่าอะไร
อยากเล่ามากว่าทำไมถึงสะสม
เออ
เราได้ใช่ไหม
เออ
เออ
โอเคขอเล่านิดนึงแล้วกันโอเคเพราะว่าผมมาไปดำน้ำ
เอามาจะนะ
อ่า
ดำน้ำปุ๊บแล้วผม panic มากก่อนที่จะลงน้ำมาแล้วผมก็ถามเพื่อนว่ามึงเอ้ยเขาแบบ
เฮ้ย
เธอเธอ แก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 ทำยังไงให้ดูไม่
เก่งมาก
panic ได้ทำไงให้แบบว่าไม่ตื่นเต้น
อ่าอ่า
ก็
คิดว่าตัวเองเป็นแอเรียลเหรอ
เพื่อน ใช่ เพื่อนเพื่อนก็บอกว่า ง่ายๆเลยแกแกก็ลองคิดตัวเองเป็นปลาหรือว่าเป็นนางเงือกหรือว่าเป็นนายเงือกหรือว่าเป็นแอเรียลก็ได้ ตอนนั้นคือมันไม่มีเวลาคิดแล้วว่าก็เลย
เออเออเออ
โอเคได้งั้นเป็นแอเรียลเลยละกันใน
โอเคโอเค
ดูมาแล้วก็ ลงใต้น้ำปุ๊บ look at this <laughs> ก็คือแอเรียลมีหางเลย
แล้วมี
ก็โอเค
ท่อนเพลงมาด้วยนะลูก
ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันก็ช่วยได้นะมันให้ทำให้เราแบบใจเย็นลงแล้วก็แบบไม่
อ่า
panic อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นน่ะมันก็เลยเป็นความทรงจำก็เลยชอบน้องขึ้นมาเลย
อืม อ่า
ทำให้เราแบบหยุด panic ทำให้เราแบบหายตื่นเต้นได้เราก็เลยสะสมว่า
อ่า
เราก็เลยสะสมว่าตุ๊กตาตัวนี้แหละคือตุ๊กตาที่ช่วยชีวิตเรา
อ่ามันมี
ใช่
มิกรู้มาก่อนปะรู้มา
กิมมิก
เออมีที่มาที่
ก่อนว่า
รู้ว่าเขาชอบมาตั้งนานแล้วแต่ไม่
ไป
แต่ไม่รู้สาเหตุ
ได้รู้ detail ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยใช่
เหตุผลมีเหตุผลนะ
แล้วผมเวลาซื้ออะไรผมก็จะซื้อเป็นแบบนางเงือก
มีเหตุผล
เออ
อะไรแบบนี้ให้เขาไปใช่
บอก
ก็เลยอายนิดนึง มันก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องอายเออเราชอบไม่เป็นไรหรอกเออ
แอเรียลจะมาเต็มบ้านเอิร์ธ
<laughs> ได้เยอะนะ
เต็มแล้วนะผมไปเมื่อว้าวแอเรียลเต็มไปหมดเลย
อะไรจากนั้นก็กลับอะไรจากนั้นก็กลับมาเตรียมทำงาน
ครับ
ใช
อาจจะเที่ยวแล้วบอกว่ากลับมา
่
ครับผม
ทำงานซีรีส์แกจะเปิดกล้องหรือยัง
ใช่ ใช่ใช่ใกล้จะเปิดแล้วครับก็ พูดได้ละ
ได้ละ
ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ต้นจริงๆต้นกรกฎานี้เราจะแบบมีเวิร์กช็อปแล้วอ่านบทแล้วแต่ว่าแล้วก็สิงหาเริ่มถ่ายครับอืม
กับเรื่องนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังสำหรับเตรียมที่จะแบบ
โอ้ถามว่าพร้อมไหมคือใจเราพร้อมแล้วแต่เราอะอยากเวิร์กช็อปเพิ่มแล้วก็
อืมใช่ ใช่ใช่
แบบเหมือนแบบอยากรู้ที่จะตัวละครคิดอะไรทำอะไรอยู่ทำไมถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อยากรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหลังจากที่เรารู้มากขึ้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเต็มที่เลยเพราะว่าใจเรามาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คือแฟนๆอาจจะได้เห็นกัน เร็วๆนี้ไหมหรือยังไง
ปลายปีครับ
ปีนี้
ปลายปีครับน่าจะถ่าย
ปลายปีครับ
ก็ตามสเกจ u มันปกติถ่ายแล้วก็ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ได้ช้าไปหรือว่าอะไรอยู่ในตามที่แบบ
ไม่ไม่ไม่
ก็เดี๋ยวจะมีรูปแบบ ว่าแบบบอมแบม
ว่าแวบแบมแบมให้ด
เออ
มาให้เห็น
ู
แบบเบื้องหลังอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้แบบว่าแบบตื่นเต้นกันอะไรเงี้ยครับผม
แต่อย่างพรุ่งนี้เดี๋ยวจะบินก่อนถูกไหม
ใช
ครับ
่
มี meeting อีกหลัง
แฟน meeting ที่ฮ่องกงครับผม
แฟนมีตครับ
ครั้งนี้เป็นยังไงคะ
ครั้งนี้เหรอ
อุ้ย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครบรอบ1
สองครับ
ปีที่ไปรอบที่แล้วตอนนั้นที่
ใช่ แล้วเดือนนี้พอดีครับ
เออใช่เพราะตอนนั้นนะผมอ่ะจำได้ว่าแฟนมีตที่เนี่ยผมร้องไห้เพราะว่าผมจะกลับไปเรียนแล้วตอนนี้ผมจบมาแล้วก็กลับมาพอดีอะไรเงี้ยเออใช่ครบปีพอดีจบละ
ครบปีพอดี
ก็พอดีเลยเนาะ
พอดี
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เรื่องผม
รอดูโชว์ได้เลย บอกได้แค่นี้ครับ
เออ
แบบ new เงี้ยเหรอ
แบบแบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับ
แบบที่คาดไม่ถึงแล้ว
<laughs> คาดไม่ถึง
แต่คราวนี้มีเพื่อนไปไม่ผิดเกณฑ์ละ
อะไรนะ
เออ
คราวนี้มีเพื่อนไปไม่ผิด
โอ้ไปกันเยอะเลยครับ <laughs> ไปกันเยอะเลย
แน่นอน ถ้ารอบนี้ผิดเกณฑ์ร้องไห้เลย
โอเค
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ภาพนิ่ง
อ๋อโอเคครับ ครับ อะไรเด็ก
ขอให้รูปค่ะ insert รบกวนสองคนขอกล้องนี้
ก็เดี๋ยวไล่จากตรงนี้ไปแล้วครับ
หน้าหน่อยค่ะ นะหนึ่งสองสามค่ะ กล้องนี้จ้า กล้องนี้ ซ้ายครับ